เอาล่ะทุกคน อันนี้จะเป็นการแสดงตัวอย่างของวิดีโอ ที่เราจะมาทำรายได้กันฟรีๆ เรามาลองกันดูนะ อ่า มีกรอกอีเมล อันนี้เราสมัครไว้แล้ว สำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัครก็คือ ก็ต้องคลิกสมัคร ตอนนี้เราสมัครไว้แล้ว แต่มันจะให้ใส่ตัวเลข ยืนยันทุกครั้งก่อนที่เราจะล็อกอิน แบบนี้ เพื่อแสดงตัวตนว่าเราไม่ใช่ robot ไม่ใช่หุ่นยนต์อะไรเงี้ย ไม่ใช่สแกมเมอร์อะไรเงี้ย เข้าระบบ บอกเข้าสู่ระบบเรียบร้อย และหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เราจะเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปให้มันดูเล็กๆ อ่ะเริ่มใหม่ เดสก์ท็อป เจ็ดแปดสามสี่ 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 หก เข้าสู่ระบบ อ่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้คือวิดีโอที่มันจะทำเงินรายได้เรา ให้ดูว่าตัวไหนฟรี คำว่าปริยาย ทุกคนเห็นเนาะ ก็คือจะเป็นจากดูวิดีโอจาก Instagram TikTok และ YouTube อันนี้ค่าตอบแทนจะอยู่ที่วิดีโอละ ยี่สิบ บาท วันหนึ่งเราจะดูได้แค่ ห้า ครั้ง นะ พอหลังจากเรากดยอมรับ มันก็จะมาขึ้นหน้าช้อยงานแบบนี้ แต่ว่าอันนี้คือเราทำการดำเนินการกดไปแล้ว มันก็เลยไม่ขึ้น มันทำได้แค่ ห้า ครั้งต่อวัน แล้ววิดีโอหนึ่งก็คือสามารถดูได้แค่ เราใช้เวลาดูกับมันไม่ถึง หนึ่ง นาที ก็คือสัก สามสิบถึงห้าสิบ วินาที แล้วพอหลังจากเราดูเสร็จ ช้อยงานมันก็จะมาอยู่นี่ เนี่ยเราดูไปได้สองวัน มันจะบอกเลยว่ายอดของเหลือไม่อยู่ สองร้อย ตัวนี้ ตรงนั้นก็จะเป็นการบันทึกรายได้ การจะซื้อเรายังไม่มีรายการบันทึกรายได้ บัญชีการถอนเงิน อะไรอย่างงี้ ก็มีให้ระบุยืนยัน ส่วนใครไม่อยากรอวันละ เออ ไม่อยากรอของฟรีก็คือวันละห้าครั้ง ต่อการดูวิดีโอเราก็แนะนำมันจะมีขายซื้อวิดีโอเดียวเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย บาท ดูวิดีโอได้ สิบห้า ครั้ง เป็นคำว่าชนชั้นที่สอง ถ้าชนชั้นที่สามก็ซื้ออยู่ที่ สองหมื่น บาท ดูวิดีโอได้ สามสิบ ครั้ง เราก็มาดูว่าพวกชนชั้นนี้มัน ชนชั้นที่สองกับชนชั้นที่สามมันวิดีโอละเท่าไหร่ ก็มาดูหน้าเดิม กดคำว่าบ้าน ก็มาดูตรงนี้ ชนชั้นที่สาม มาเริ่มชนชั้นที่สองก่อน ชนชั้นที่สองนะ วิดีโอละสามสิบ สามสิบเนี่ยวันหนึ่งมันกำหนดการเมื่อกี้ว่า ให้ดูวันละ สิบห้า สิบห้าครั้ง ชนชั้นที่สามได้ สามสิบ ครั้ง ชนชั้นที่สามให้อยู่ที่วิดีโอละ สี่สิบ บาท ได้ สามสิบ ครั้ง แต่คือในช่วงแรกที่ทำอยู่นี่คือเรายังไม่แนะนำให้แบบเติมไง ก็คือเราต้องรู้ให้ได้ว่ามันได้จริงไหม และถอนได้เงินได้จริงไหม เราก็ทำในส่วนของมันก่อนสัก ยี่สิบ วัน แล้วได้เงิน แล้วก็เอาเงินมันมามาซื้อชนชั้นที่มันมีบริการขายเนี่ย จะลองทำดู ก็ประมาณนี้ ก็ฝากไว้ ทำไว้ก่อนก็คือไม่เสียหาย ฝากไว้เท่านี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาติดตามว่าถอนเงินได้ยังไง หลังจาก ยี่สิบ วันไปแล้ว โอเค